คุยอะไรแล้ว sugus ฮะ แปลกใจแปลกใจไงแปลกใจไง อืม
อุ้ย อืมไม่โกรธด้วยเนี่ย ไม่ได้อะ ถ่ายวิดีโอนะ
เออ เออ เออ
เนี่ยโทรศัพท์ถ่ายแล้วกัน
เออ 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 ง่วงนอนหรือยัง อืม เออแม่ง่วงนอนนะ หนูไม่นอนสักทีแล้ว ฮะ เออ หนูไม่ง่วง เออ แม่ง่วงว่ะ เออ อืม จะหลับได้ยัง เอาอีกแล้ว จะนอนยังคะ อืมอืม อืม อืม เออ อืม ง่วงง่วง จะนอนยัง ฮะ sugus จะนอนยัง จะนอนยังคะ อืม พอนะ